เบิ่งโตปลากดจ่ากวาง เพีย เบิ่งพี่น้อง นั่น สวัสดีครับ สวัสดีว่าพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้จ่ากวางได้ต้มส้มปลากดนะครับ ต้มส้มปลากดใส่ยอดบักขามอ่อนพี่น้อง อยู่ข้างในนี่แหละ มันใส่สมุนไพรหลายๆ มันก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็นแน่เนาะพี่น้อง เบิ่ง ใส่ละซ้อนจ่ากวาง เอา <laughs> นี่ กำหาซ้อนบ่เห็นพี่น้อง เบิ่งโตปลากดจ่ากวาง เพีย เบิ่งพี่น้อง นั่น โรยด้วยบักพริกนำเนาะ มา มาพี่น้อง มา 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 เสียงเพิ่นแห่อีหยังบุพี่น้องอยู่ทางวัด บึบบึบบึบ ทรงสิเข้าบ่เข้าพี่น้อง เสียงเพลง จักสิเป็นจั่งใด ถ้าบ่ไหวนะพี่น้อง เบิ่ง เนื้อปลากดมันจะแก่นๆ ครับ แข็งๆ แซ่บพี่น้อง เฮ็ดเอง แซ่บเองครับ ต้องบอกว่าต้มน้ำเดือดๆ ก่อนเด้อพี่น้อง น้ำเดือดๆกันจะเอาปลาลง คันสั่นมันสิคาวพี่น้อง มันคาวเดียวเบิดเด้อครับ มันคาวปลาครับ ต้มส้มครับใส่ใบมะขามอ่อน เบิดห้องนั้น เอาพี่น้องครับแซ่บคือเก่านะครับ สูตรจ่ากวางต้มปลากดใส่ บักขามอ่อนใส่ยอดบักขามอ่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่บักขามเปียกเข้าไปน้ำเนี่ยย่านบ่สมพี่น้องครับ ประมาณว่าต้มส้มปลากดนั่นแหละพี่น้องครับ สูตรจ่ากวางคือเก่านะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านหลายๆเด้อครับที่กดไลค์กด Subscribe นะครับทั้งท่านผู้ชมที่เขามารับชมใหม่และก็ขอบพระคุณผู้รับชมจ่ากวางเป็น นะ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกๆยอดไลค์ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆท่านนะครับทุกๆกำลังใจส่งคอมเมนต์ให้กับจ่ากวางทุกๆมือนะครับพบพ้อกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลนะครับ จ่ากวางเถากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ต่อน้อยคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ